เยี่ยมบ้านอาจารย์ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมไว้มากมาย กับการใช้ชีวิตบั้นปลายในสิ่งที่ตนเองรักและชื่นชอบ
สวัสดีค่ะอาจารย์ประเชิญพี่สุนาด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสุนาครับ รู้สึกวันนี้ยินดีนะที่ทั้งสองท่านได้มาเยี่ยมร้านกาแฟ
ค่ะ
ซึ่งในวันที่ 16 มกราเนี่ยเป็นวันครูก็จะเปิดร้านกาแฟแล้วครับ
ค่ะ คือแล้วคิดยังไงอาจารย์ถึง มาเปิดร้านกาแฟ
ก็คิดว่าโดยปกตินิสัยส่วนตัวของคนเราผมเองกับครอบครัวเองเนี่ย
ค่ะ
เรารักการดื่มกาแฟอยู่แล้ว แล้วก็กาแฟนะมันมีมนต์เสน่ห์ในตัวของเขาทั้งกลิ่นหอมทั้งรสชาติ หลังจากที่เราได้ออกไปข้างนอกเนี่ยเราเห็นว่ากาแฟชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า slow bar เนี่ยมันเป็นการที่ ใช้เวลาของการทำกาแฟอย่างประณีต และเราได้มีโอกาสไปลิ้มลองทดลองเนี่ยโอ้เราชอบอ่ะเราก็เริ่มศึกษาเริ่มหาอุปกรณ์แบบง่ายๆ แล้วก็ ใช้เวลาทำไปศึกษาไปออกไปทำพบปะผู้คน ลองไปทำให้เขาดื่ม ลองไปทำให้เขาติชม
ใช่เพราะว่าหนูเจอหลายๆเที่ยวที่อาจารย์ออกไปกับงานสาธารณะที่อาจารย์ทำอยู่แล้วหนูก็ไปด้วยก็เจออาจารย์ดิฟประจำแล้วถามว่าให้ดื่มฟรีชอบค่ะแล้วมันหอมหอม
เออ เออ ครับ ให้ฟรีด้วย ให้ดื่มฟรีด้วย <laughs> เออ ใช่ใช่มันมีเสน่ห์ในตัวมันก็เลย
ติดใจ ค่ะ แล้วที่นี่ร้าน
Mae Craft ตัวนี้มามีที่มาของ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นร้านกาแฟเนี่ย
ค่ะ
ลูกสาว คนโตเนี่ยเขาทำอาหารคลีนอยู่แล้ว 4 ปีเต็ม
อืมค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าสถานการณ์ของครอบครัวเราเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
เราก็เลยกลับมาที่เอ๊ะถ้าอาหารเป็นยาล่ะและเราดูแลสุขภาพเราเองเนี่ย
ค่ะ
ลูกสาวก็เริ่มศึกษาแล้วก็ทำเมนูอาหารคลีน ซึ่งได้รับการตอบรับจังหวัดนครปฐมนี่ดีมากเลยตลอดเวลา
ค่ะ
4 ปี แต่ช่วงที่ มีโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็การส่งเราก็ลดน้อยลง เราลดความเสี่ยงแต่ไม่ใช่ลูกค้าเราลดลงนะแต่ว่าเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นกอบกับเอย่าหลานสาวเนี่ยต้องเรียนออนไลน์
อืม ค่ะ จ้ะ
การเรียนออนไลน์ในโปรแกรมภาษาอังกฤษเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษเลย
อืม ใช่ใช่
ลูกสาวเขาก็เลยตัดสินใจว่าขอดูแลลูกดีกว่า ก็หยุดการขายพอหยุดการขายเนี่ยตัวเขาเองก็ รายได้ก็จะ
น้อยลงอืม
drop ลง แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็กดดันเขา
ค่ะ
กดดันเขากดดันเขาจนกระทั่งว่าเทอม2เนี่ยเขาเริ่ม onsite ก็เลยปรึกษากันว่าถ้าที่บ้านเราเนี่ยเรามีจุดเด่นก็คือพ่อทำกาแฟอร่อย
อืม
ใครๆกินก็อร่อย แล้วทุกคนก็ไม่ซื้อกินข้างนอกบ้านแล้วบอกว่ากาแฟพ่ออร่อยกว่า
ใช่ ใช่
แล้วก็อาหารคลีนเราก็ลูกค้าเรามีฐานอยู่แล้ว
<chuckles> จ้ะ
แล้วลูกสาวเนี่ยเขาจะทำขนมเค้กมะพร้าวน้ำหอมอร่อย
อืม
เค้กมะตูมอร่อย
ค่ะ
แล้วก็ ขนมเค้กมะตูมเค้กส้มอะไรเนี่ยเราก็เลยว่า เราก็ได้แหล่งกาแฟที่ดีด้วยว่าเราทดลองใช้กาแฟของป่าแปะดอยช้างลำพูนเนี่ยซึ่งมันเป็นกาแฟ specialty เป็นกาแฟอินทรีย์เป็นกาแฟที่ปลูกคัดสรรเป็นกรณีพิเศษเลยเราทำให้รู้ว่ากาแฟที่เราดื่มเนี่ยมีความปลอดภัยสูง
ค่ะ อืม
ส่วนอาบูนี่ก็เป็นกาแฟที่มีอัตลักษณ์พิเศษของดอยช้างเชียงรายอยู่แล้วซึ่งเขาปลูกภายใต้ร่มไม้ใหญ่แล้วก็ดูแลอย่างดีดังนั้น
มันได้แร่ธาตุที่สมบูรณ์นะ
ก็ ใช่ ครับมันทำให้รสชาติของกาแฟดี
ค่ะ
เราก็เลยเมื่อเรามีวัตถุดิบดีเรามีความรู้ดีเรามีปัจจัยองค์ประกอบดีหลายๆองค์ประกอบกันแล้วก็กอบกับแม่บ้านเนี่ยเป็นคนที่รักการปลูกต้นไม้มากเขาชอบตกแต่งต้นไม้อะไรต้นไม้ก็เลยเอาลูกสาวคนเล็กเนี่ยเป็นนักจัดการเป็นนักวางแผนเราก็เอานักวางแผนนี่มาวางแผน
อ๋อ ค่ะ จ้ะ อ๋อ
คุณแม่ก็ดูแลเรื่องการตกแต่ง
ค่ะ
ส่วนหน้าร้านเนี่ยเรื่องร้านเนี่ยพ่อก็ทำหน้าที่ดริปกาแฟแบบ slow bar
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ใช้ machine ตัวใหญ่เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่สูง
ค่ะ
แล้วก็เราก็คิดว่าเราต้องการลูกค้าในระดับหนึ่ง
อืม
ที่เราสามารถดูแลได้เราก็เลยดัดแปลงบ้านของเราเนี่ยให้เป็นร้านกาแฟที่ทำให้ผู้คนเนี่ยได้มาแวะคุยกันมาเยี่ยมเยียนกันเพราะตัวเองก็อายุมากแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ก็เข้า65แล้วนะแล้วตลอดระยะเวลา20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อุทิศตนทำงานให้กับสาธารณะมาระดับหนึ่งแล้ว เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยการโลดแล่นในยุทธจักรที่จะต้องออกไปไกลอะไรเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมแล้วเราก็เลยตั้งรับอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับนครปฐมเพราะว่าเรายังไปเช้าเย็นกลับได้อะไรได้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการรวมเอาความจุดเด่นของครอบครัว
ค่ะ
ทั้งนักจัดการเนี่ยเขาจะวางแผนเนี้ยบมากลูกสาวคนเล็กส่วนอาจารย์ติ๋มเนี่ยเขารักต้นไม้
อา
ต้นไม้ของเรานี่สะสมมาเป็นเวลา 10 กว่าปี
นี่ <chuckles>
แล้วก็เอาต้นไม้ของเรามาจัดการส่วนลูกสาวนี่ก็เก่งเรื่องอาหาร
อ๋อค่ะ
เรื่องขนมเค้กเนี่ยเราก็เลยเอาจุดแข็งของครอบครัวเราเนี่ยประกอบกันเป็นธุรกิจเล็กๆและก็ตั้งชื่อว่า Mae Craft
เมครับ
Craft ซึ่งหมายว่าทุกอย่างเราทำด้วยมือเนี่ยด้วยทุกอย่างเราทำด้วยมือและ Mae Craft เนี่ยมันก็เป็นคำผวนของคำว่ามาบแค
อ๋อค่ะ
เราอยู่มาบแคอำเภอเมืองอะว่า
จังหวัดนครปฐม
Mae Craft at มาบแคเนี่ยก็เลยเป็น concept ของเราก็คิดว่า
ชื่อเก๋มาก
อาชื่อดีอะ
<laughs> ก็เลยคิดว่าเนี่ยเราก็เติบโตเล็กๆง่ายๆแล้วก็เราคิดว่า เป็นราคาเป็นกาแฟที่เขาเข้าถึงได้
ค่ะ
แล้วก็เราอยู่ได้และเราก็โดยหลักการเนี่ยเราให้มากกว่า <laughs> ก็คือ
ให้ด้วยใจ
ให้ด้วยใจแล้วก็เวลาเราดริปกาแฟเนี่ยเราก็ไม่ได้ดริปเพราะว่าเอ้ยเราจะต้องกำไรเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะ
อืมค่ะ
เราเอาแค่พออยู่ได้แต่ว่ารสชาติที่เราทำแล้วเขาถูกใจเนี่ยมันเป็นความสุขเมื่อเราหยิบยื่นความสุขผ่านรสชาติของกาแฟผ่านรสชาติของอาหารผ่านรสชาติของขนมเนี่ยมันก็เป็นการให้ความสุขซึ่งกันและกัน
มันทำด้วยใจอะเนาะ
ลูกค้ามาหาเราเขาก็มาหาด้วยใจเพราะจากกรุงเทพจากที่ไหนที่ไหนก็เขา นครปฐมต่อไปจะเป็นเมืองผ่าน
ค่ะ
แล้วทำเลของเราเนี่ยมันอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์สาย 81 เมืองกาญบางบัวทอง
ค่ะ
ทวายบางบัวทองนี่นะจุดขึ้นจุดลงเนี่ยจะล้อมบ้านเอาไว้มันในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่คนผ่านมาแล้วก็มาแวะได้
อืมค่ะ
นะ ผ่านนครปฐมก็นึกถึงกาแฟดริปที่ราคาที่เข้าถึงได้แล้วก็ให้แบ่งปัน กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาว่านี่อาจจะเป็น ด้วยวัยเรามาถึง เป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลย มาทำธุรกิจตัวนี้เล็กๆที่บ้านเรา
อื ม จะสะดวกไหมคะหนูจะขออนุญาตอาจารย์ดิฟให้ดูหน่อยนะคะ
ได้เลยครับด้วยความยินดีเพราะเรื่องของการดริปเนี่ยมันเป็นความสุขระหว่างคนทำกับคนที่จะมารอดื่มกาแฟเราด้วยความยินดีครับจะได้รู้ว่ามนต์เสน่ห์ของการดริปกาแฟเนี่ยมันได้มานั่งอยู่เบื้องหน้าเนาะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับได้เลยครับได้เลยครับ อาบูเดี๋ยวเราจะดริปอาบูให้ทานนะครับ เข้ากันอย่างดี สีกาแฟก็จะสวยมาก เมื่อเราจะเสิร์ฟเราต้องอุ่นแก้ว ให้ร้อนอย่างดีก่อน อุณหภูมิของแก้วก็จะทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากทีนี้เราจะเสิร์ฟแล้วนะครับ เนาะ กาแฟสีสันสดสวย